สหรัฐตื่นตัวนะครับหวั่น DeepSeek จากจีนแผ่นดินใหญ่ จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของสหรัฐ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้ยศจะมา sum up ให้ฟังกันครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่ ChatGPT นะครับแล้วก็โปรแกรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI กลายเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็มีการใช้งานกันจนเข้าสู่โหมดปกติกันไปแล้ว แต่เรื่องราวของ AI เนี่ยกลับมาถูกพูดถึงและจับตามองกันอีกครั้งครับ หลังจากที่ DeepSeek AI สัญชาติจีนได้มีการเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา และจากการเปิดตัวครับทำให้แคโรลีน เลวิสนะครับโฆษกทำเนียบขาวได้มีการออกมาบอกครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐนะฮะอยู่ในช่วงของการพิจารณาผลกระทบต่อความมั่นคง และกองทัพเรือสหรัฐเองเนี่ยก็ได้มีการประกาศนะครับว่าห้ามบุคลากรใช้งานแชทบอทนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันครับทางด้านของผู้พัฒนา ChatGPT ก็สัญญาครับว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดการแย่งชิงทางด้านเทคโนโลยี แต่กลับกลายเป็นว่าถูกย้อนศรครับด้วยภาวะการตกต่ำของหุ้นทางเทคโนโลยี เพราะว่า DeepSeek นั้นมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า ChatGPT กว่าเท่าตัว จนนักลงทุนเนี่ยเกิดการตั้งคำถามเรื่องนี้ขึ้นมา ในขณะที่หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยด้าน AI ของทำเนียบขาวนะครับเดวิดแซกเองก็ได้มีการมองครับว่าที่ต้นทุนการผลิตถูกแบบนี้ได้เนี่ยอาจเป็นเพราะว่า DeepSeek มีการใช้โมเดลเลียนแบบ ChatGPT เมื่อพิจารณาจากข้อสังเกตหลายจุดแล้วทำให้ณตอนนี้นะครับ DeepSeek เองก็กลายเป็นว่าตกที่น่าลำบาก เป็นเป้าหมายการโจมตีทางไซเบอร์ไปเสียอย่างนั้นนะครับ จนต้องจำกัดการลงทะเบียนการเข้าใช้งานจากนอกประเทศจีนเป็นการชั่วคราว และเมื่อยักษ์ใหญ่มีการชนกันแบบนี้ครับ เราต้องมองกันต่อไปว่าในอนาคตนั้นสงครามทางเทคโนโลยีจะเกิดขึ้นหรือไม่ และโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนล่าสุดของสหรัฐ จะมีการออกมา action จัดการกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อครับ